เอ้า ทิงกับตาลอู้กำเมืองหน่อยเร็ว
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะพี่มีประเด็นให้
สวัสดีเจ้า
เจ้า
ว่ามาโหลด
อ่ะประเด็น ว่าจะใด
เปิดบท เอาเป็นว่า
<laughs> มีบทด้วยเหรอ
acting นะ class acting เป็นวัดกับจินนี่ใช่ไหมวัดกับจินนี่เถียงกันเรื่อง พริกน้ำปลาหรือน้ำปลาพริกเป็นกำเมือง สมมติพิงต้องเป็นพริกน้ำปลาตาลเป็นน้ำปลาพริก
อ่า
เถียงกันให้ใครก็ได้เถียงกันให้ความคิดตัวเองถูก เป็นกำเมือง
เป็นคำเมือง
5 4
พริกน้ำปลากับ น้ำปลาพริก
น้ำปลาพริก
น้ำป่าพริก อืมนะครับน้ำป่าพริก
กับน้ำปลา เฮ้ยแต่ตาลจะบอกก่อนว่าบ้านตาลกับบ้านทิงอ่ะ มันก็จะปะแลดกันนิดนึงนะ
อืม
เออ
ไม่เป็นไรเอาแบบเหมือนคุย
ปลาแรดคืออะไรนะ
ตอนแรกคือคล้ายๆว่าภาษาอีสานมันจะมีหลายสำเนียงใช่ป่ะ
เออ
เหนือก็จะมีแบบเชียงใหม่เชียงรายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แม่น
เออ
แล้วทิงนี่อะไร
ถ้าเจียง
ตาย
เชียงรายครับเชียงรายครับ
รายเจียงราย
ตาลแพร่
แป่เจ้า
แป้
นั่นแหละ
คนแป่แห่ระเบิด
อืม ถ้าเออทำไมแป้ต้องแห่ระเบิดมาเข้าใจ เนี่ยอย่างต้องแห่
น่ารักอ่ะ
คือ
ระเบิด
มันเป็นเรื่องเล่าเว้ยคือแบบว่า
ชอบอ่ะ
เหมือนสมัยสงครามโลกอ่ะ
เออเราไปกำเมืองเลย
สมัยสงครามโลกมันก็คือแบบมันมีแบบระเบิดรั้วลงมาจากฟ้า แล้ว
<laughs> รั้วลงมา
คนกับโอ้โห
รั้วนี่คือหล่นนะครับ
ว่า อ่ะทิ้งเล่าทิ้งแปะ
น่ารักอ่ะ
อ่าไปเออเดี๋ยวทิ้งแปลให้เดี๋ยวอันไหนที่แบบไม่เข้าใจ
ชอบ
สมัยสงครามโลกสมัย
แปลให้
อืม
สงครามโลก มีระเบิดเนี่ยมันรั้วลงจากฟ้ามามันก็
อืม
แล้วคนแปะเขาก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นแกนอะไรอย่าง
อืม เออไม่รู้ว่าเป็นลูกอะไร
เขาก็เลยเอามาแห่
เออ
เขา
อืม
เพราะนึกว่าของมาจากฟ้า
เรียกมาแห่ เพราะมัน
อ๋อ
อ่ะ
เออ
เขาคิดว่าแบบว่าของอะมาจากฟ้าก็เลยแบบเอามา
อ่า
ขาเลยมา
บูชาอะไรอย่างนี้อ่าแต่มันเป็น
เออแล้วก็
อ่า
ระเบิด
เลยระเบิดแต่เรื่อง
อ่า
แล้วระเบิด
จริงอ่ะ เรื่องจริงคือบ่ได้ระเบิดก็คือยังมีแกนมาทบเอ้ยบ่แม่นแกน
<laughs> ระเบิด
ระเบิด
บรรทบนี่คือประทัดนะครับบรรทบ
อ๋อประทัด
แกนระเบิดเอ้ยเขาก็จะยังมีแก่นเนี้ยอยู่
<laughs> เออก็ยังมีระเบิดลูกนี้อยู่
ยังมีอยู่ยังมีแบบมันเป็นเรื่องมันยังมีอยู่อ่ะ นั่นนะกะ
บัดเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่นะ
มีเป็นแบบเหมือนเป็นอนุสรณ์นี่ค่ะ
อ๋อ ว่าห้ามแห่แหมแล้วนี่นะ
ทิงเล่ามั่งดิเล่า อยากเล่า
น่ารักอ่ะชอบอ่ะ
พูดเลยอ่ะทิงอ่ะ
เขา เล่าเรื่อง
เล่าดี
ให้เล่าเรื่องอะไร
พูดไม่ อู้อู้อู้
อู้กับเมืองนะก้า <laughs> แม่อ้อมชอบพูดอย่างเงี้ยอู้กับเมืองนะก้าห้ามอู้นะลูกอีกนะแล้วตัวเองก็พูดอ่ะ
แม่อ้อมมาเป็นเหนือ
น่ารักออก
เออแล้วตัวเองก็
วิวายแม่บอกวิวาย เอาอย่างนี้สอนพี่สองคนพูดดีกว่าน่ารักออก
พูดว่า เออ
ไม่นี่มันมี
อยากพูดคำว่าอะไร
อย่าพูดคำว่าไหนแค้นรักสลับชะตาเป็นคำเมืองดิ
หืม แค้นรักสลับชะตา
แค่เราสลับชะตา
ก็เหมือนนี่
เออลองพูดดิ
บัวก่อน
เอาอะไรนะ
บัวก่อน
พูดว่าไงนะ
ให้ตาสอนพี่บัว
แค่ลากสลับชะตา
แค้นรักสลับชะตา
<laughs> ได้เฮ้ยได้ อันนี้ได้ พี่เล็ก
มันยังไงทิง
เดี๋ยวนะ แค้น แค้นเออแค้นรักเนาะ
แค้นมันต้องเป็นแค้นเหรอ
แค้นรักสลับชะตา
แพทย์รักสลับตา
แค้น เออ
เอ
ง่าย
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ได้
อ
ยากไหม
อะไรวะ มันแบบมันจะมีจะอั้นจะอี้จะอี้จะอั้นอะไรแบบเยอะอยู่อะ
เออ
<laughs> บอกยากอะแป๊บนึงนะ
ฮะ
เอาหนีเลยว่ะ
จะไปไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ผมมาเปิดอันนี้
เออกำเหนือจะชอบมีคำซ้ำแบบฮาฮาแบบว่า จะบดีจะไปจะไปเด้ออย่างวะทิ้งเขาว่าจะ บดีไปไปเด้อบดีไปไปเด้อ
อันนี้อันนี้อันนี้ เออจะไปดีไปเดอร์
เออจะไปดีไปเด้ออย่า
อันนี้เข้าใจปะ จะไปดีไปเดอร์
จะไป
จะ
พี่
ดิไป
ไปไม่ไป
บัวเข้าใจปะเออ
เดอร์
จะไป
จะไปก็
จะไปดี
ไม่ไป
รีบไปสิอย่างเงี้ยเหรอ
ไปเดอร์ ไม่ใช่
จะไปหรือไม่ไป
อ่ะ
ไม่ใช่แบบอย่าไปตรงนั้นนะนะอย่าไปนะอะไรเงี้ย
อย่าไปนะ อ๋อ
ห้ามไปนะอะไรเงี้ย
จะไปจะ
จะไปดีไปเดอร์
จะไปดีไปเด้อ
จะไปไป
เออไม่รู้เลยอ่ะเนาะอย่างเงี้ยถ้าคือมันแบบ
อันนี้คือเกิดมีคนพูดก็คือ
เออ
เออไม่เก็ต
อ๋อไปไปไป
<laughs> เออเออใช่ใช่
<laughs> เออมันจะมีอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ นี่อันนี้เรื่องฮาๆที่แบบตอนที่เข้ามากรุงเทพแรกๆใช่ป่ะแล้วทิงก็แบบว่าคิดว่าตัวเองอ่ะพูดไทยอยู่ตอนแรกอ่ะ
อืม
คือคิดเอ้ยภาษากลางขอโทษครับคิดว่าตัวเองพูดภาษากลาง
พูดกลางพูดกลาง
ผู้ชายอยู่
อยู่ <laughs> นี่ก็ไปแล้ว แล้วทีก็เออผมก็พูดได้นี่ก็คือแบบเรียกแบบเฮ้ยคิงจะไปไหนอ้ออะไรเงี้ยแบบจะไปคิงจะไปไหนอ้ออะไรแบบคือจะไปไหนวะอะไรเงี้ยคือมึงจะไปไหนวะถามเพื่อนใช่ไหม แล้วผมก็เอ้ย
เออ
แล้วเพื่อนก็แบบมันพูดอะไรของมันวะงงอะแล้วมันก็มีข้างหน้าที่แบบว่าแล้วเพื่อนทิ้งแบบอีสานใต้เยอะแยะแล้วแบบทิ้งก็เห็นโคลนใช่ไหมแล้วตอนนั้นทิ้งยังไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าโคลนทิ้งเรียกว่าเฮ้ยระวังขี้เปอะ
เออ
แบบขี้เปอะอะมันก็เอ้ยขี้เปอะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย ทิ้งก็นี่ไงขี้เปอะขี้เปอะบ้านกูเรียกขี้เปอะอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบ
เอ็นดูอ่ะ
ล้อทีมาตั้งแต่นั้นเลยจนแบบต้องฝึกพูดให้พูดได้อ่ะ
เออ
ยากเนาะบ้านเขามันขึ้นหูดังอ่ะมันแบบภาษาเหนือขึ้นจมูกอ่ะ
เออยาก ใช่ใช่
ไม่เรา
อืม
อืม
เมื่อกี้เน็ตพี่กากไปขี้เปอะนี่แปลว่าอะไร
ขี้โคลน
โคลน
ขี้เปอะแปลว่าคนเหรอ
ใช่
อืม มีนี่จักกะเลอแปลว่าอะไร
แต่ก็ไม่รู้
อะไรนะ
ฮะ
จักกะเลอแปลว่าอะไร
จักกะเลย
จักกะเลอ
จักกะเลอ จักกะเลอ
จักกะแล้
จักกะเลอจักกะเลอไม่ใช่
จักกะเลอ
เป็นสัตว์
เป็นสัตว์เป็นสัตว์เป็นสัตว์
เป็นสัตว์ เป็นสัตว์
จักกะเลอกี่ขากี่ขา
สี่
สี่ขา
มีหาง
มีหาง
หมา
ตัวเงินตัวทองอะเหรอ
ไม่ใช่หมาก็หมา
พี่ จักรเลอจะเป็นหมาได้จะใด
ไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง ตัวเงินตัวทองไม่ใช่ไม่ใช่
จิงโจ้
จักกันเลย
เฮ้ยตัวเงินตัวทองมาในตระกูลเดียวกัน
เออตระกูลเดียวกัน
กิ้งก่ากิ้งก่า กิ้งก่า
แม่นก่อ
บะแม่นบะแม่น
จิ้งเหลน
ไม่ใช่
กระป๋อมกระป๋อม
เอ้ย
เออจิ้งเหลนจิ้งเหลน
ถูกถูก
ตัวเล็กๆอ่ะพี่เขาเรียกจิ้งที่แบบเร็วๆหน่อยอ่ะใช่ป่ะ
เออ
เออ
จิ้งเหลน
จิ้งเหลนเออถูกแล้ว <laughs> จักกันเลอร์
จักเกอร์เลอร์
โอ้โหเยอะอยู่อ่ะ พอพี่เอาเรื่องอื่นเถอะ
เยอะ เออ
ผมอาย
เออ นี่อันนี้ผู้จัดเขาเขียนมาให้เองเลยนะว่าให้เมาพูด
จริงเหรอ ให้มาเอาพูดกัน